สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้เอาไก่หนุ่มดาวรุ่งนะครับมาให้ชมหนึ่งตัว ตัวนี้เช็คแววนะครับ10 นาที เป็นไก่ฝีมือดีนะครับ แววดีน่าปั้นมากนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ งอนได้ครั้งได้นะครับ ปากไหว แม่น 100%นะครับตัวนี้ สวยมากครับ ไก่อายุ 8 เดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้ 2.5 โลนะ รอยชนก็ 26 สบายครับเป็นไก่มีช่วงนะ จับสวยช่วงดี หน้าตารอมากครับตัวนี้ดู แดงคางเขารอๆนะครับงอนสวยๆนะงอนตั้งเดเลยตัวนี้ หน้าตาสวยมาก ไก่สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนิอะไรนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะ เดี๋ยวผมจะลงช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนี้ สนใจก็กดเข้าไปที่ใต้คลิปได้เลยครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะ หนุ่มๆรอๆนะครับ ช่วงดีนะ จับสวยช่วงดีดูครับ รูปหล่อมากตัวนี้ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องยูทูบเกตซีรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ